ก็ กี้ขออภัยครับรายชื่อมันตกเยอะนะครับ ตัว 89 ผมไม่ได้สังเกตนะครับ จริงๆแล้วมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ท่านนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ท่านนะครับ ก็เลยจะขอจับใหม่นะครับ จริงๆเป็น 9 ท่านนะครับ ผมเห็นแค่ 2 นะครับ ผมตาไม่ค่อยดีนะ <laughs> ครับ ก็ ขอจับใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่นั่นไปคือผมก็ทำไม ตัว 89ทำไมมันน้อยจังเนี่ยครับ จริง ก็ จับใหม่นะครับจับใหม่สำหรับเบอร์ 89 นะที่จริงมันมีหลายท่านนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ท่านนะครับ ก็ <laughs> เยอะกว่าเพื่อนเลยแต่ผมเห็นได้แค่2ท่านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมพอดีมันเยอะนะครับ ทั้ง300กว่าท่านนะครับ เดี๋ยวจับฉลากใหม่นะครับ ได้คุณประวานนะครับ สรุปนะครับเบอร์ 89 ได้คุณประวานนะครับ ต้องขออภัยกับคุณโน้ตโนโนชนะ <laughs> โนนะครับเพราะ ผมพลาดเองนะครับ คุณประวานได้ไปนะครับ สรุปดังนี้นะครับ ก็เบอร์ 54 เป็นคุณยงนะครับ แล้วก็เบอร์626 เป็นคุณหนึ่งนะครับ แล้วก็เบอร์ 89 เป็นคุณประวานนะครับ ปวดหัวดีนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะ อาจจะทำใหม่อีกสักกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวขอสัก 20,000 ซับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแจกอีกนะ ก็ ช่างโจ๊ก Knife maker ขอสวัสดีไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ